ถ้าไม่อยากใช้ชีวิตบนโลกนี้แบบเดือดๆ มาหยุดโลกร้อนกัน เมื่อโลกร้อนจนเดือดย่อมสร้างผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สิน ทั่วโลกหันมาให้ความสำคัญ รวมถึงประเทศไทยที่ประกาศเจตนารมณ์บรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี สองพันห้าสิบ และ Net Zero ภายในปี สองพันหกสิบห้า ก.ล.ต.หน่วยงานกำกับดูแลตลาดทุน จึงได้กำหนดเรื่องความยั่งยืนนี้เป็นหนึ่งในแผนยุทธศาสตร์ ส่งเสริมให้บริษัทจดทะเบียนและผู้ประกอบธุรกิจตัวกลาง ปฏิบัติตาม ESG อย่างเป็นรูปธรรม สอดรับมาตรฐานสากล สำหรับประชาชนอย่างเรา นอกจากจะมีวิธีช่วยลดโลกร้อนแบบที่เคยทำกันอยู่แล้ว ยังเลือกลงทุนในผลิตภัณฑ์ทางการเงินกลุ่มความยั่งยืน เพื่อส่งเสริมบริษัทที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม และคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมได้ด้วย เช่น ตราสารหนี้และกองทุนรวมต่างๆ โดยสามารถค้นหาข้อมูลได้ที่ ESG Product Platform ศูนย์รวมข้อมูลผลิตภัณฑ์ทางการเงินกลุ่มความยั่งยืนอย่างครบวงจร ที่ ก.ล.ต.พัฒนาขึ้นเพื่อให้ผู้ลงทุนและประชาชนทั่วไป เข้าถึงข้อมูลตราสารว่ามีหุ้นกู้และกองทุนด้านความยั่งยืนตัวไหนขายอยู่บ้าง ผู้ออกเป็นใคร ดอกเบี้ยเท่าไหร่ โครงการและเป้าหมายด้านความยั่งยืนคืออะไร เพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นก่อนตัดสินใจลงทุน รวมถึงฝั่งผู้ระดมทุนสามารถเข้ามาศึกษากฎเกณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ผู้ที่สนใจอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Sustainable Finance ยังสามารถเข้ามาอ่านบทความและสถิติต่างๆ รวมทั้งยังนำข้อมูลเชิงลึกของผลิตภัณฑ์เหล่านี้ไปวิเคราะห์ต่อยอดกันได้อีกด้วย มาช่วยกันลดโลกร้อนด้วยสองมือเรา และฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้รายการ ก.ล.ต. ขอเล่ากันด้วยนะครับ